ความตายเป็นสิ่งที่ยุติธรรมเสมอ เพราะนี่คือสิ่งเดียวที่ทุกคนมีเหมือนกัน และไม่แบ่งแยกว่าจะเป็นชาย หญิง รวย หรือจน ไม่เว้นแม้แต่นัก football อาชีพ เชื่อเหลือเกินนะครับว่าตลอดระยะเวลาในการเป็นแฟนบอลของคนคนหนึ่งนะครับ ทุกคนล้วนเคยเห็นข่าวการเสียชีวิตของนัก football ผ่านตามาบ้างนะครับ อย่างเช่น เมื่อไม่นานมานี้นะครับ เราก็เพิ่งสูญเสียตำนานตลอดกาลของวงการลูกหนังอย่างเดียโก้มาราโดน่าไป เนื่องจากสภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันในวัยเพียง 60 ปีเท่านั้น แน่นอนครับว่าการเสียชีวิตในวงการ football ในแต่ละครั้งนั้น ย่อมสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับแฟนบอลทุกๆคนไม่มากก็น้อย แต่ว่ามีเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ทำให้แฟนบอลทั่วโลกหดหู่อย่างมาก นั่นก็คือการเสียชีวิตของเอมิเลียโน ซาล่า กองหน้าชาวอาร์เจนตินา และถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่นักเตะที่โด่งดังอะไรมากมาย แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เรื่องราวการเสียชีวิตของเขาเป็นโศกนาฏกรรมที่หดหู่ที่สุดครั้งหนึ่ง นั่นก็คือการเสียชีวิตครั้งนี้มันเริ่มต้นด้วยความหวังและข่าวดีที่เอมิเลียโน ซาล่ากำลังจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น จากการได้ย้ายไปเล่นในลีกชั้นนำที่ได้รับความนิยมที่สุดในโลกอย่างพรีเมียร์ลีก แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับการย้ายทีมครั้งนี้ของเอมิเลียโน ซาล่ากลับจบลงด้วยโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้า โดยที่เขายังไม่เคยแม้แต่จะได้โอกาสโชว์ความสามารถให้กับต้นสังกัดใหม่เลยสักวินาทีเดียว ซึ่งเรื่องราวโศกนาฏกรรมครั้งนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้เรื่องเล่าจาก isoon จะมาเล่าให้ฟังครับ แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ เอมิเลียโน ลาอูล ซาล่า เป็นกองหน้าชาวอาร์เจนตินานะครับ เขาเริ่มต้นชีวิตการค้าแข่งกับทีมเยาวชนของประเทศบ้านเกิด ก่อนที่จะถูกแมวมองจากทีมชิลงแดงบอกโด จะเห็นแววและดึงตัวเขาไปร่วมทีมเยาวชนในปี 2010 และก็เขาก็ใช้เวลาราวๆ 2 ปีนะครับในการขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของบอกโดในปี 2012 แต่กลับกลายเป็นว่านะครับตลอดช่วงระยะเวลา 3 ปีของเขากับบอกโดชุดใหญ่นั้น เขาได้รับการลงเล่นไปเพียงแค่ 11 นัดเท่านั้นนะครับ และส่วนใหญ่เขาก็มักจะถูกปล่อยยืมไปกับทีมต่างๆในฝรั่งเศส อย่างเช่น ออเรออง นีออ หรือกองนะครับ จนกระทั่งในปี 2015 เอมิเลียโน ซาร่าก็ได้ย้ายไปร่วมทีมนองส์นะครับ ซึ่งที่นี่เองนะครับทำให้เขาเริ่มฉายแววและสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง โดยผลงานตลอดระยะเวลา 4 ปีของเขานะครับ เขาลงเล่นไปทั้งสิ้น 133 นัด ยิงไป 48 ประตู แล้วก็ทำไปถึง 13 แอสซิสต์ให้กับน้องนะครับ ซึ่งสำหรับทีมอย่างน้องแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถิติที่สวยหรูเลยทีเดียว จนกระทั่งนะครับ เอมิเลียโน ซาร่าก็มาโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดนะครับ ในปี 2019 ซึ่งฤดูกาลนั้นนะครับเอมิเลียโน ซาล่าลงเล่นไปทั้งสิ้น 19 นัดนะครับยิงไป 12 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ซึ่งเป็นก่อนช่วงเปิดตลาดซื้อขายเดือนมกรานะครับซึ่งณเวลานั้นนะครับเขาอยู่อันดับดาวซัลโวอันดับที่ 4 ของลีกเอิงนะครับมีเพียงแค่คิเลียน เอ็มบัปเป้ เนย์ม่าร์และก็เอดิสัน คาวานี่เท่านั้นนะครับที่ยิงมากกว่าเขาและแน่นอนครับนี่คือสถิติของกองหน้าระดับท็อปๆของลีกอย่างไม่ต้องสงสัยเลยและด้วยผลงานระดับนี้นะครับไม่แปลกใจที่ในช่วงตลาดเดือนมกราจะมีทีมดังจากในพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจในตัวเขาซึ่งทีมทีมนั้นนะครับก็คือคาร์ดิฟซิตี้น้องใหม่หน้าเดิมที่เพิ่งขึ้นชั้นขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดและกำลังพยายามอย่างสุดแรงเกิดนะครับในการดิ้นรนหนีการตกชั้นโดยณเวลานั้นพวกเขารั้งอันดับที่ 17 ในตารางคะแนนและเก็บแต้มได้เพียง 15 แต้มเท่านั้นนะครับแถมลูกได้เสียยังติดลบไปถึง 20 ประตูเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะครับในตลาดเดือนมกรานี้พวกเขาก็จำเป็นจะต้องเสริมความแข็งแกร่งด้วยการซื้อกองหน้ารายใหม่เข้ามากู้สถานการณ์ของทีมและเอมิเลียโน ซาร่าที่กำลังระเบิดฟอร์มยอดเยี่ยมกับน้องนั้นก็ดูเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดตอนนั้นนะครับการเจรจาระหว่างทั้งสองทีมเริ่มต้นขึ้นทันทีที่ตลาดนักเตะเดือนมกราเปิดขึ้นและใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับสองทีมก็สามารถหาข้อสรุปที่น่าพอใจได้ทั้งสองฝ่ายในทันทีโดยคาร์ดิฟยอมทุบสถิติสโมสรราวๆ15 ล้านปอนด์คว้าตัวเอมิเลียโน ซาร่ามาร่วมทีมและถ้าหากตรวจร่างกายผ่านคาร์ดิฟซิตี้ก็จะได้กองหน้าวัย 28 ปีมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะครับเอมิเลียโน ซาร่าก็เดินทางจากฝรั่งเศสมายังประเทศเวลส์เพื่อตรวจร่างกายและก็เซ็นสัญญากับทีมใหม่ของเขานะครับทุกขั้นตอนนั้นราบรื่นดีไม่มีอะไรติดขัดและในที่สุดนะครับคาร์ดิฟซิตี้ก็ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับในการเปิดตัวเอมิเลียโน ซาร่าทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับท่ามกลางความดีใจของเอมิเลียโน ซาร่าแล้วก็ครอบครัวนะครับเพราะว่าเขากำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าทุกครั้งที่ท้องฟ้าสงบจนแปลกประหลาดมันมักจะตามมาด้วยพายุลูกใหญ่เสมอไม่ต่างกันกับเอมิเลียโน ซาร่านะครับไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าเรื่องราวที่แสนเศร้ากำลังจะเกิดขึ้นกับเขาจากการย้ายทีมครั้งนี้หลังจากที่ซาร่าได้เดินทางมาตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับเขาก็ได้เดินทางกลับไปที่น้องนะครับเพื่อเก็บข้าวของส่วนตัวและบอกลาเพื่อนร่วมทีมเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะโพสต์ภาพที่ถ่ายรูปร่วมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับและข้อความบนโซเชียลมีเดียว่าลาอูลิมาเชาหรือการบอกลาครั้งสุดท้ายก่อนจะเดินทางด้วยเครื่องบินโดยสารขนาดเล็กรุ่นไปเปอร์มาริบูเพื่อเดินทางกลับไปยังคาร์ดิฟนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าเครื่องบินลำนั้นนะครับกลับไม่ไปถึงที่หมายตามที่กำหนดไว้ วันที่ 21 มกราคมนะครับการเดินทางจากน้องในเวลา 19.15 นาฬิกานะครับที่ควรจะถึงคาร์ดิฟในเวลา 20.45 นาฬิกากลับไม่เป็นไปตามกำหนดการนะเมื่อเครื่องบินรหัส PA 46 มาริบูหายไปจากจอเรดาร์ในเวลา 20.30 นาฬิกานะครับตามการแจ้งของเจ้าหน้าที่ที่ประจำการชายฝั่งที่หอประภาคารแคสเกตในเขตอัลเดอร์นีหมู่เกาะชแนลซึ่งเป็นหมู่เกาะบริติชในช่องแคบอังกฤษโดยตำแหน่งที่หายไปนั้นนะครับห่างจากตอนเหนือของเกาะราว 15 กิโลเมตรซึ่งเรื่องนี้นะครับได้สร้างความตกตะลึงไปทั่วโลกไม่เพียงแค่วงการ football เท่านั้นนะครับปฏิบัติการค้นหาเครื่องบินที่เอมิเลียโน ซาล่านั่งมาได้เริ่มต้นขึ้นแม้ว่าจากสถิติแล้วนะครับการเกิดอุบัติเหตุทางอากาศโอกาสที่ผู้โดยสารจะรอดชีวิตนั้นมีต่ำมากแต่ถึงอย่างนั้นนะครับทุกคนก็ยังคาดหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหลายคนหวังว่ากัปตันของเครื่องบินอาจจะเก่งพอที่จะเอาตัวรอดด้วยการลงจอดที่เกาะร้างสักแห่งหนึ่งเพื่อรอความช่วยเหลือและสำหรับใครที่เชื่อในพระเจ้าต่างก็สวดภาวนาให้กับเอมิเลียโน ซาล่าหรืออย่างน้อยๆถ้าหากเขาเสียชีวิตแล้วจริงๆทุกคนก็ต้องการจะทราบนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องบินลำนั้นปฏิบัติการค้นหาเอมิเลียโน ซาล่ากินเวลาราวๆประมาณ 4 วันนะครับจนกระทั่งวันที่ 24 มกราคมทางทีมที่ออกค้นหาได้ตัดสินใจยุติการค้นหาเนื่องจากคาดว่าโอกาสในการรอดชีวิตนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วสำหรับทางครอบครัวและเพื่อนๆในวงการ football ของเอมิเลียโน ซาล่านะครับอยากให้มีการค้นหาต่อไปโดยพวกเขาตัดสินใจรวบรวมเงินสำหรับค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการครั้งนี้รวมไปถึงเอ็นโกโล กองเต้นะครับนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสจากเชลซีก็ได้ควักเงินส่วนตัวเพื่อช่วยเหลือปฏิบัติการครั้งนี้เช่นกันซึ่งทำให้ปฏิบัติการค้นหาจึงดำเนินการต่อไปจนกระทั่งนะครับในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2019 นะครับได้มีการค้นพบซากเครื่องบินอยู่ที่ก้นทะเลซึ่งหลังจากการตรวจสอบแล้วนะครับพบว่าเป็นลำเดียวกับที่เอมิเลียโน ซาล่าโดยสารมาทางตำรวจและทีมกู้ภัยจึงได้พยายามทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อจะกู้ร่างที่อยู่ในเครื่องบินออกมาก่อนที่จะยืนยันเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับว่าร่างไร้วิญญาณที่อยู่ในซากเครื่องบินนั้นคือเอมิเลียโน ซาล่าตัวจริงคำถามคือเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องบินลำนี้กันแน่ซึ่งหลังจากที่พบร่างไร้วิญญาณของเอมิเลียโน ซาล่าเรียบร้อยแล้วนะครับได้มีการสืบสวนเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้อย่างจริงจังก่อนที่จะได้รับคำตอบว่าสาเหตุที่เครื่องบินตกนั้นเกิดจากสภาพอากาศที่แปรปรวนและไม่เหมาะสมกับการเครื่องบินโดยที่ศาลเมืองคาร์ดิฟนะครับได้ตัดสินว่าเดวิดเฮนเดอร์สันนะครับนักบินวัย 67 ปีมีส่วนกับเรื่องนี้ด้วยการที่ให้จัด flight บินพิเศษให้ซาร่าเดินทางไปยังคาร์ดิฟนะครับโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีอำนาจในการให้ขึ้นบินนอกจากนี้นะครับเดฟ อิบบอตสันนักบินใน flight นี้ก็ไม่มีใบอนุญาตขึ้นบินนะครับเพราะว่าใบอนุญาตของเขาหมดอายุไปตั้งแต่ปี 2018 และสภาพอากาศในตอนนั้นก็ไม่เหมาะสมในการขึ้นบินเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ามีพายุแต่อิบบอตสันเสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้นไปแล้วนะครับดังนั้นศาลจึงตัดสินว่า เฮนเดอร์สันมีความผิดในฐานที่จัดไฟล์บินโดยไม่ได้รับอนุญาตและจ้างนักบินที่ไม่มีใบอนุญาตรวมทั้งให้ขึ้นบินทั้งที่สภาพอากาศอันตรายทั้งที่พยากรณ์อากาศก็ได้ระบุไว้ล่วงหน้าแล้วในส่วนของการชันสูตรศพนะครับของเอมิเลียโน ซาล่าพบว่าสาเหตุของการเสียชีวิตนั้นไม่ได้มาจากการที่ร่างของเขาหล่นกระแทกกับพื้นน้ำนะครับแต่เป็นเพราะเขาได้รับก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ในปริมาณมากจนเกินไปจนถึงอันตรายแก่ชีวิตก่อนที่เครื่องบินจะตกนะครับโดยที่แกเรต เฮอร์เบิร์ตนะครับหัวหน้าผู้เชี่ยวชาญด้านอุบัติเหตุทางอากาศของ AAIB เชื่อว่าทั้งตัวของเอมิเลียโน ซาล่าและก็นักบินนะครับสูดดมเอาก๊าซพิษเข้าไปจำนวนมากก่อนที่เครื่องบินจะตกซึ่งก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นี้นะครับมักจะเกิดจากการเผาไหม้ในโรงงานอุตสาหกรรมหรือจากกระบวนการสันดาปที่ไม่สมบูรณ์ของสารประกอบคาร์บอนที่อยู่ในยานพาหนะที่ใช้เครื่องยนต์เป็นตัวขับเคลื่อนและอาการของคนที่สัมผัสมันเข้าไปนะครับก็จะมีอาการง่วงนอนและเวียนหัวนะครับหากสัมผัสเข้าไปในปริมาณที่น้อยนิดแต่หากได้รับในปริมาณที่มากจนเกินไปนะครับก็สามารถที่จะทำให้หมดสติหรือเสียชีวิตได้เลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้นะครับหลังจากการเสียชีวิตของเอมิเลียโน ซาร่ายังมีการเปิดเผยข้อความใน WhatsApp นะครับที่สร้างความน่าตกใจเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยที่เลอกิฟสื่อดังของฝรั่งเศสได้เปิดเผยว่าแท้จริงแล้วนะครับตัวของเอมิเลียโน ซาร่าไม่เคยมีความต้องการอยากจะย้ายไปคาร์ดิฟซิตี้เลยแม้แต่น้อยโดยที่เนื้อหาใน WhatsApp มีดังนี้เมื่อคืนผมส่งข้อความไปหาเอเย่นเขาเลยโทรหาผมหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงเราคุยกันและเขาบอกผมว่าเมื่อคืนก่อนลูกชายของเจ้าของทีมน้องส่งข้อความมาหาเขาเพื่อขอคุยด้วยเขาก็เลยโทรไปหาเจ้าของทีมน้องพวกเขาคุยกันและบอกว่าพวกเขาอยากจะขายผมออกไปมีข้อเสนอมาจากทางคาร์ดิฟซึ่งในมุมมองของน้องพวกเขาจะได้เงินจำนวนมากพวกเขาก็เลยอยากให้ผมย้ายไปที่นั่นมันเป็นเรื่องจริงที่ผมจะได้สัญญาที่ดีแต่ในมุมมองด้าน football นั้นมันไม่ได้น่าสนใจสำหรับผมเลยเรื่องมันก็เป็นแบบนี้พวกเขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้ผมได้ย้ายไปที่นั่นสำหรับผมผมไม่ได้กลัวหรอกนะที่จะไปดิ้นรนหนีการตกชั้นกับคาร์ดิฟเพราะว่าผมก็ต่อสู้มาตลอดชีวิตการค้าแข้งอยู่แล้วการไปที่นั่นเพื่อสู้อีกครั้งก็ไม่ได้ทำให้ผมกลัวเลยมันกลับตรงกันข้ามกันต่างหากแต่ผมก็ต้องคิดถึงสถานการณ์ของตัวเองด้วยว่าเอเย่นของผมจะหาสิ่งที่ดีกว่านี้ให้ผมได้ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงปิดตลาดนักเตะเอเย่นของผมตอบปฏิเสธคาร์ดิฟไปเพราะเขาไม่อยากให้ผมย้ายไปที่นั่นเขาคิดว่าในแง่ของ football ในแง่ของสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เราอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบในทุกทางทั้งในเรื่องของผลงานในสนามในเรื่องของสัญญาทุกๆอย่างแต่ผมไม่ได้สนใจเรื่องพวกนั้นเลยผมไม่ได้อยากได้อะไรแบบนั้นผมไม่ได้สนใจเลยเรื่องของข้อได้เปรียบอะไรพวกนั้นมันเป็นเรื่องจริงที่ผมอยากจะหาอะไรที่น่าสนใจทั้งในเรื่องของสัญญาและในเรื่องของ football ด้วยแต่ในบางครั้งเราก็ไม่สามารถได้ทั้งสองอย่างมาพร้อมกันอีกทางหนึ่งผมก็ไม่อยากจะพูดกับเจ้าของทีมน้องสักเท่าไหร่เพราะว่ามันจะทำให้ผมโมโห เขาทำให้ผมรู้สึกสะอิดสะเอียนเวลาเจอหน้าเขา วันนี้เขาอยากขายผมให้คาร์ดิฟเพราะเขาต่อรองจนได้ราคาที่สูง เขาจะได้เงินอย่างที่เขาต้องการ เขาอยากให้ผมไปที่นั่น แต่เขาไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียวว่าจะถามว่าผมต้องการอะไร ผมอยากย้ายไปที่นั่นหรือไม่ ทุกอย่างที่เขาสนใจก็แค่เรื่องเงินเท่านั้น นอกจากนี้นะครับ สื่อในอาร์เจนตินาได้มีการเปิดเผยคลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นของเอมิเลียโน ซาล่าที่ส่งไปในกลุ่ม WhatsApp ของครอบครัวอีกด้วย โดยเนื้อหามีดังนี้นะครับ สวัสดีน้องชาย พวกนายสบายดีไหม แต่พี่นี่โคตรเหนื่อย ต้องเดินทางมาทำธุระหลายสิ่งหลายอย่างที่น้องแบบไม่มีหยุดเลย แต่ตอนนี้พี่ขึ้นเครื่องบินเพื่อเดินทางไปยังคาร์ดิฟแล้วนะ แต่เครื่องมีสภาพค่อนข้างจะแย่และพร้อมจะพังตลอดเวลา คือมันเป็นอะไรที่บ้ามากๆ โดยพรุ่งนี้เราจะได้เริ่มต้นซ้อมกับทีมใหม่ในช่วงบ่ายแล้ว ตอนนี้ทุกคนสบายดีใช่ไหม ถ้าหลังจากนี้อีก1 ชั่วโมงครึ่งไม่ได้รับการติดต่อใดๆจากผม ไม่แน่อาจจะต้องมีความจำเป็นต้องส่งคนออกตามหาผม ตอนนี้ผมกลัวมากๆ ซึ่งการจากไปของเอมิเลียโน ซาร่านั้นนะครับได้สร้างความโศกเศร้าไปทั้งทั่วโลก และยังมีผลตามมาอีกมากมายหลังจากนั้นนะครับ โดยเฉพาะข้อพิพาทระหว่างคาร์ดิฟซิตี้กับน้องนะครับในเรื่องของค่าตัวของเอมิเลียโน ซาร่าโดยที่คาร์ดิฟนั้นนะครับไม่ยินยอมที่จะจ่ายเงินให้กับน้องเนื่องจากพวกเขายังไม่ได้ใช้งานนักเตะเลยสักวินาทีเดียว แต่ทางน้องเองก็ยืนยันนะครับว่ามันเป็นเงินที่พวกเขาควรจะได้รับเนื่องจากการซื้อขายได้ทำการเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วสำหรับค่าตัวที่ตกลงกันไว้นะครับคาร์ดิฟจะต้องแบ่งจ่าย3งวดให้กับน้องโดยแบ่งเป็น2งวดแรก6ล้านยูโรนะครับและงวดสุดท้าย5ล้านยูโรนอกจากนี้นะครับยังมีการเปิดเผยถึงอีเมลลับที่สโมสรน้องติดต่อไปยังเอเย่นเถื่อนที่ชื่อวิลลี่แม็กเคนะครับให้ปั้นข่าวว่ามีหลายทีมดังในพรีเมียร์ลีกสนใจในตัวเอมิเลียโน ซาร่านะครับเพื่อเรียกเงินเพิ่มจากคาร์ดิฟอีกด้วย และวิลลี่แม็กเคนี่เองนะครับที่เป็นคนจัดการติดต่อหาเครื่องบินและนักบินที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้น ซึ่งทางคาร์ดิฟนะครับก็ได้ยื่นเรื่องถึงฟีฟ่าเกี่ยวกับข้อพิพาทในครั้งนี้นะครับก่อนที่คณะกรรมการฟีฟ่าจะยืนยันว่าคาร์ดิฟซิตี้จะต้องจ่ายเงินงวดแรกให้กับน้องเนื่องจากการซื้อขายมันจบลงไปแล้ว แต่คาร์ดิฟยังไม่ยอมแพ้นะครับด้วยการยื่นเรื่องต่อศาลกีฬาโลกในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2019 จนกระทั่งนะครับเรื่องทุกอย่างได้ข้อสรุปเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมาหลังศาลกีฬาโลกได้ตัดสินเห็นพ้องกับคำตัดสินของคณะกรรมการฟีฟ่านะครับให้คาร์ดิฟจ่ายเงินงวดแรกให้กับน้อง และยังต้องจ่ายค่าดำเนินการทางกฎหมายทั้งหมดอีกด้วยนะครับส่วนเงินในงวดที่เหลือนั้นศาลไม่ได้ระบุไว้ และนี่คือบทสรุปทั้งหมดของโศกนาฏกรรมในครั้งนี้นะครับอันที่จริงแล้วเรื่องราวทั้งหมดจะจบลงอย่าง happy ending กว่านี้ ถ้าเครื่องบินลำนั้นนะครับสามารถข้ามช่องแคบไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าชีวิตการค้าแข้งที่คาร์ดิฟของเอมิเลียโน ซาร่าจะเป็นอย่างไร เขาอาจจะช่วยให้คาร์ดิฟรอดการตกชั้น และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนมีทีมระดับท็อปสนใจก็เป็นได้ และสุดท้ายนะครับเรื่องเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น เพราะเครื่องบินลำนั้นไม่เคยไปถึงที่หมาย สุดท้ายนะครับ ถ้าเราฟังเรื่องมาถึงตรงนี้แล้ว จะรู้ว่าเหตุการณ์ที่น่าเศร้าทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นเพราะความมักง่ายและความเห็นแก่ตัวของคนไม่กี่คนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดไฟล์บินพิเศษทั้งที่สภาพอากาศไม่ควรจะขึ้นบินเลย หรือการจ้างนักบินที่ใบอนุญาตหมดอายุ ถ้าเกิดพวกเขารอบคอบกว่านี้นะครับ เรื่องเศร้าเหล่านี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้น จริงอยู่นะครับว่าตัวของเอมิเลียโน ซาล่าไม่เคยต้องการย้ายไปยังคาร์ดิฟซิตี้แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันนะครับว่าด้วยชื่อชั้นของลีกพรีเมียร์ลีกถ้าเกิดเอมิเลียโน ซาล่าระเบิดฟอร์มเก่งได้ที่คาร์ดิฟอนาคตของเขาในวงการ football อาจจะไปได้สวยกว่านี้ ไม่แน่นะครับเอมิเลียโน ซาล่าอาจจะถึงขั้นติดทีมชาติอาร์เจนตินาก็ว่าได้ และนั่นจะทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นี่คือโศกนาฏกรรมที่น่าหดหู่มากที่สุดครั้งหนึ่งในโลก football เลยทีเดียวนะครับมันเริ่มต้นจากความหวังที่จะได้มีชีวิตใหม่ที่ดี ทั้งในเรื่องของ football และในเรื่องของความเป็นอยู่ แต่มันกลับจบลงด้วยความเศร้าของแฟนบอลทั่วโลกนะครับ เพียงเพราะเครื่องบินลำนั้นไม่สามารถพาเขาไปถึงฝั่งฝันได้สำเร็จ ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเอมิเลียโน ซาล่าด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็อยากให้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ได้ทำคอนเทนต์เรื่องเล่าจาก isoon ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อน สวัสดีครับ